สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ New Normal ครับ วันนี้ก็ <coughs> พามา ไลฟ์กันนอกสถานที่นะครับ ก็พอเสร็จงานนะครับ ซึ่งก็เป็นการ work from home coach from office นะครับ หรือว่า <coughs> training from office เสร็จปั๊บเราก็มาไลฟ์กันนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ <coughs> เวลาโค้ชก็ใส่เสื้อสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ถอดเสื้อ เพราะว่าอากาศร้อน อ้าว เริ่มเข้าเรื่องกันเลยครับ Work <laughs> New Normal นะครับ จะมีอะไรใหม่ๆ ความปกติใหม่อะไรเกิดขึ้นบ้าง เมื่อ วันเสาร์นี่ครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันครับ อ้าว เข้าประเด็นก่อนเลย New Normal วันนี้ผมอยากชวนคุยในเรื่องว่า เราอย่าเผลอที่จะ เอาความคิด สมัย Old Normal ของเรานะฮะ ไปครอบ ความคิดของเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งเขากำลังอยู่ในสภาวะ New Normal ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ สำหรับใครที่ ต้องการรวบรัดตัดความนะครับ ก็ได้ประเด็นแล้วนะครับ ก็สามารถ ที่จะ ได้ประเด็นไปเลย ส่วนใครที่อยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับชมกันต่อครับ คืออย่างนี้ครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะ ตอนทุ่มหนึ่ง ผมได้รับเชิญได้รับเกียรติจาก My Coach My Coach ที่ก็เป็นสถาบันเกี่ยวกับด้านการโค้ชซึ่งมีท่านววชิรเมธีเนี่ยนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อเดิมเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราก็คุ้นปากคุ้นหูกันดี ท่านเป็น เหมือนเป็นประธานนะฮะ <coughs> แล้วก็เมื่อวันเสาร์เนี่ยก็เลยมีกิจกรรม ซึ่งท่านวเนี่ยก็ไลฟ์นะครับในเรื่องหัวข้อ New Norm New Gen นะครับ แล้วผมก็ได้รับเชิญได้รับเกียรติจากสมาคมไทยโค้ช เรียกว่าเป็นอะไรฮะสถาบันไทยโค้ชนะครับ เนื่องจากว่าเราก็เป็นครูไทยโค้ชให้กับทุกๆรุ่นของ My Coach นะครับ ก็เลย เชิญให้ผม ร่วมเป็นหนึ่งในอาจารย์ที่จะ unpack นะฮะ unpack หรือว่าถอดบทเรียนหลังจากที่ท่านวอ <coughs> ได้คุยเสร็จนะครับ เราก็คุยกันนู่นนี่นั่นครับ คราวนี้ พอคุยไปเสร็จปั๊บตอนท้ายนะฮะพิธีกรก็บอกว่าอ้าวละอาจารย์ทั้ง3ท่านนะมีอาจารย์2ท่านแล้วก็ท่านพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับ บอกว่า ไหนๆจะจากกันแล้วเนี่ยก็ ที่จะคุยกันวันนี้อยากจะฝากอะไร เป็นสิ่งสุดท้ายให้กับผู้ชมบ้างให้กับผู้ฟังบ้าง ผมก็อ้าว นึกไม่ออกเหมือนกันฮะก็นึกว่าเดี๋ยวเขาเชิญพระอาจารย์พูดก่อนแล้วก็ดร.พิญโยต่ออีกท่านหนึ่งเราคงมีเวลาอีกสัก 2-3 นาทีที่จะคิดประเด็นนะฮะว่าเราจะปิดประเด็นยังไงดีก็ปรากฏว่า พิธีกรหรือโค้ชเต่าเนี่ยก็บอกอ้าวเริ่มที่อาจารย์ศรัณย์ก่อนเลยเราก็ตกใจ นะครับอ้าว รับเปิดไมค์มาปั๊บมันแวบเข้ามาในหัวเลยครับ ผมบอกไปว่า กลุ่มผู้ฟังเนี่ยคงจะเป็นคนที่เป็น old gen นะครับ old gen เนี่ย เราอย่าเผลอที่จะเอา ความคิดซึ่งเคยเกิดขึ้น ใน old normal มาใช้ครอบ ความคิดของคน new gen ซึ่งเขากำลังเจอ new normal เขากำลังเจอเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆนะครับ แล้วผมก็จบไปแค่เนี้ย แล้วปรากฏว่าพอวันเสาร์นะครับวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ก็เจอลูกสาว ก็คุยกันนะฮะ ลูกสาวบอกว่า เนี่ยเขาก็อยากทำงานอย่างเงี้ยนะก็เป็นงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วก็เป็นงานถ่ายแบบนู่นนี่นั่น ทีนี้เนี่ยปรากฏว่า ได้คุยกับ คุณลุงคุณป้าคุณน้าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หรอกลูกนะอยากจะได้งานที่แบบเป็นพนักงานประจำนะฮะจะได้มีรายได้ประจำจะได้มีความมั่นคงจะได้มีประวัติดีๆอยู่ในเรซูเม่ นะครับผมเลยนึกถึงคำที่ผม กล่าวปิดเมื่อวันเสาร์นะฮะที่บอกว่า เราคนโอเจนเนี่ยอย่าเผลอเอาความคิดเก่าๆ ไปครอบ นะฮะเด็กรุ่นใหม่ซึ่งเขากำลังอยู่ในสภาวะ New เจอกับ New Normal อันนี้มันใช่เลยครับ ลูกสาวผมก็เพิ่งจบปี 4เนี่ยนะครับเขาก็ อยู่ในสภาวะของ New Normal นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะมาก แล้วก็สภาพสังคมก็เปลี่ยนไป ดังนั้นมุมมองหรือ วิถีชีวิตของเขาเนี่ยก็ อยากที่จะเป็นแบบ New Gen สำหรับ New Normal แต่ มาสะดุดเอาตรงที่ คน Old Gen เนี่ยพยายามที่จะยัดเยียดความคิด แบบเดิมๆ ความคิดแบบสมัยที่ตัวเองจบเนี่ยนะฮะไปให้กับคน New Gen แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับผมก็ถามลูกสาวผมว่า แล้วเป็นยังไงล่ะ เขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยอึดอัดเขาก็เลยสับสนเขาก็เลยลังเลเขาแพลนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับแต่พอมาเจอ พี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาสะดุดสะกิดอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็เลยเริ่มเขวเริ่มที่จะเสียความมั่นใจนะผมก็เลยเล่าให้ลูกสาวฟังบอกว่าเนี่ย นะ บางทีคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็ลืมไปเหมือนกันนะ ลืมไปว่า ได้เอามุมมองได้เอาความคิดได้เอาวิถีชีวิตนะฮะได้เอาแนวคิดของคนที่อยู่ใน Old Gen Old Normal นะฮะมาใส่ให้กับคนที่เป็น New Gen New Normal แต่มันก็เป็นมุมมองที่ดีนะเราก็เลยสรุปกันว่าเอางี้ก็แล้วกัน ก็เอาแนวของหนูเนี่ยเป็นตัวตั้ง ส่วนแนวของคุณลุงป้าน้าอาเนี่ยนะ ก็เอาเป็นตัวสำรองนะครับคือก็คิดเผื่อๆไว้ถ้ามีโอกาสที่จะได้งานประจำก็ดีแต่ถ้าไม่ได้นะลูกก็อย่าไปอึดอัดกับมันว่าต้องได้อย่าไปเสียเซลฟ์นะครับเอาตามที่ลูกคิดไว้เนี่ยเป็นตัวตั้งก็น่าจะดีอยู่แล้ว วันนี้ครับผมก็เลย มีมุมมองเรื่องนี้มาฝากแฟนคลับ ซึ่งแฟนคลับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นคนโอเจนเนี่ยนะฮะ ก็ 40-50 ก็เริ่มมีครอบครัวแล้วล่ะนะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มมีลูกแล้วนะครับ อีกครั้งนะฮะอย่าเผลอที่จะ เอาความคิดของคนรุ่นเรา ซึ่งอยู่ใน Old Normal มาใช้มา force นะฮะมาบังคับให้คน New Gen ซึ่งอยู่ใน New Normal เนี่ยเขาต้องทำตามนั้น เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งเขาจะเสีย self สองถ้าเขาไม่เสีย self เขาอาจจะปิด นะหูดับไม่ฟังเราเลยก็ได้นะครับ ดังนั้น ตระหนักตรงนี้ไว้นะครับ มองในโลกทั้งสองเนี่ยคู่ขนานกันไป แล้วก็ให้เกียรติ กับความคิด ของคนรุ่นใหม่ ซึ่ง New Gen ซึ่งอยู่ใน New Normal เนี่ยนะครับ อันเนี้ยหลายครั้งที่ผมมักได้ยินคำกล่าวจากคน Old Gen ด้วยกันเนี่ย มักจะตำหนิคน New Gen ซึ่งผมฟังทีไรเนี่ยผมแอบหงุดหงิดทุกทีเลยนะฮะ เช่น มักจะบอกว่าคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยนะ โอ้ย ไม่มีความอดทนเลยทำงานป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเดี๋ยวก็เปลี่ยนงานทำงานป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเดี๋ยวก็ขอออก ไม่มีความอดทนเลย ไม่เหมือนรุ่นเรา รุ่นเราเนี่ยนะครับ บักอึดนะฮะจะว่ายังไงจะใช้งานยังไง ก็ทนอยู่กันไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรากำลังคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกใช่ไหมครับ แต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสำหรับคน new generation ก็ได้ เพราะสมัยนู้นนั้นเนี่ย old normal ของเราสมัยนู้นเนี่ยมันไม่ได้มีงานหลากหลาย มันไม่มีอินเทอร์เน็ตที่จะทำให้เราสามารถที่จะทำงานด้วยตัวเราเองได้ มันไม่มีโลกออนไลน์ที่เราจะทำธุรกิจออนไลน์ได้ ด้วยตัวของเราเองเพียงคนเดียวใช่ไหมฮะเราก็เลยต้องทนอย่างนั้น แต่คน New Gen นั้นเนี่ยเขามีสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เปลี่ยนไปนะฮะNew Normal ก็เกิดขึ้นมา เขาอาจจะนึก ทำกับข้าวนะฮะแล้วก็ส่ง LINE MAN แล้วเขาอาจจะเป็นเศรษฐีเขาอาจจะประสบความสำเร็จได้ด้วยการทำกับข้าว Delivery ส่งตามบ้านก็ได้ ซึ่งสมัยเราเราเป็นไปไม่ได้และไม่มีทางรวยพูดง่ายๆนะครับ แต่คน New Gen เขาอาจจะ เจออะไรใหม่ๆ เขาอาจจะ create เขาอาจจะคิดอะไรใหม่ๆได้ แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ในวิถีที่ต่างจาก Old Gen นะครับ อันเผื่อใจไว้ครับ เผื่อใจไว้ว่า แนวคิดของเราในแบบของเราในยุคของเรานะฮะใน normal ของเราก็ดีในแบบของเรานะครับ ความคิดที่ต่างกันไปของคน New Gen นะฮะซึ่ง อยู่ในGen normal ที่ต่างไปจากเดิมนะครับ ความคิดเขาอาจจะต่างไปจากเดิมก็ดีเหมือนกัน นะฮะเผื่อใจไว้ทั้งสองอย่างนะครับ แล้วเราก็จะได้เปิดกว้างทางความคิด แล้วเราก็จะได้บางทีเราอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองสมัยใหม่ ลูกพี่นะสมัยใหม่ที่เปิดโอกาสให้ลูกน้อง ลูกหลานนะครับ คิดหาความคิดใหม่ๆ เพื่อที่จะตอบสนองเพื่อที่จะรองรับกับ New Normal ที่เกิดขึ้นมานะครับ ลองนึกดูนะถ้ามีพ่อแม่ที่แบบว่าไม่ธรรมดานะ พ่อแม่อันนี้หนูคิดว่าหนูจะทำงานยังไงดีล่ะหนูใกล้จะจบแล้วเนี่ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยุคเก่าก็จะบอกว่าทำอย่างนี้สิสมัยพ่อพ่อก็ทำงี้นะสมัยแม่แม่ก็ทำอย่างนี้นะ อันก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับลองอีกสูตรได้ไหมครับ ลูก ไอ้ที่พ่อทำเนี่ยนะไอ้ที่แม่ทำเนี่ยนะมันคือสมัยก่อน นะ มันคือสมัยก่อนซึ่งสภาวะแวดล้อมเป็นอย่างนี้นะคราวนี้ตอนนี้เนี่ยสภาวะแวดล้อมมันต่างไปแล้ว สภาวะแวดล้อมของลูกเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วลูกลองคิดดูไหมล่ะว่า เราจะ มี การบริหารจัดการอาชีพการงานของเรายังไง ลองค่อยๆชวนหา new idea ชวน new design ความคิด new design ชีวิตของลูกหลานเราดูเช่นเดียวกันครับกับ ลูกน้อง ลูกน้องอาจจะบอกว่าพี่ ขอไอเดียหน่อยสิขอความคิดตัวนี้หน่อยสิทำไงดีเนี่ยนะ ถ้าเป็นลูกพี่สมัยเก่านะครับก็อาจจะบอกว่าเอ้ยสบายเลย พี่เคยเจอมาแล้วนะ พี่ทำงี้ทำงี้ทำงี้นะน้องลองทำดูสิเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเองแหละ แต่ไม่แน่เหมือนกันนะฮะลูกพี่สมัยใหม่อาจจะบอกว่าเฮ้ยน้อง ไอสิ่งที่พี่เคยทำเนี่ยนะมัน old normal เว้ยนะตอนนี้มัน new normal แล้ว น้องลองดูซิในเรื่องนี้มี new normal อะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง อ๋อเป็นงี้ครับเป็นงี้ครับมันต่างไปจากเดิมงี้ครับโอเคถ้างั้นน้องลองคิดหาไอเดียลองคิดออกแบบวิธีการแก้ปัญหานี้วิธีการบริหารจัดการลูกค้าวิธีการขายกับลูกค้านะฮะใน new normal ใหม่นี้ ให้แตกต่างไปจากเดิมสิ เอ้ยแล้วเดี๋ยวเอามาดูกันว่าแบบเดิมกับแบบใหม่อะไรมันดีกว่ากันถ้าแบบเดิมดีกว่าแบบเดิมแบบที่พี่เคยทำมันดีกว่าก็เอาแต่ถ้าแบบเดิมที่น้องออกแบบใหม่คิดใหม่นะฮะบนพื้นฐานของ normal ใหม่มันดีกว่ามันเหมาะสมกว่าเฮ้ยลองแบบของน้องเลยนะลอง pilot test ดูลองทำ sandbox ดูซิเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน นี่ก็จะเป็น พ่อแม่พี่น้องไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เป็นลูกพี่นะครับที่จะทำให้ อะไรล่ะฮะที่จะทำให้เกิดการทำงานร่วมกันแบบ New Gen นะครับและ New Normal นะฮะ เอาละก็ <coughs> คงได้เนื้อหาสาระกันเลยนะครับขออนุญาตสรุปนะครับ <coughs> สรุปว่า ไอเดียวันนี้มาจาก New Gen New Normal New Norm New Gen นะครับที่ได้มีโอกาสถอดบทเรียนจาก ท่านวอนะครับ แล้วก็ได้มุมมอง มาว่า เราคนสมัยเก่าคนเจเนอเรชันเก่าอย่าเอาความคิดเก่าๆซึ่งเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมเก่าๆกับความปกติเก่า มาใช้กับคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานหรืออาจจะเป็นลูกน้องก็แล้วแต่ ซึ่งเขากำลังอยู่ในความปกติใหม่ นะ แต่อาจจะชวนเขาคิดหา วิธีใหม่ๆ นะในการที่จะ ตอบโจทย์ความปกติใหม่นี้กันนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็ดีเหมือนกันนะฮะผมได้รับประสบการณ์ใหม่ผมไม่เคยเดินอยู่ใน สนามหญ้าแล้วก็ไลฟ์เลย นะฮะ วันนี้ลองดูเพราะเมื่อกี้ต้องสารภาพจริงๆนะ ตอนที่จะเริ่มไลฟ์เนี่ยผมนึกไม่ออกจริงฮะ นึกไม่ออกจริงว่าวันนี้จะไลฟ์เรื่องอะไร แต่ว่า เราบังคับตัวเองว่าห้ามเบี้ยวนะห้ามเบี้ยวดังนั้นก็ต้องเอาแล้ววะเสียบปลั๊กไลฟ์ แล้วพอเริ่ม เดิน อยู่ในสวนสาธารณะอยู่ในสนามหญ้าเนี่ย ความคิดใหม่ๆความคิดที่จะไลฟ์เรื่องอะไรเนี่ยมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมามันก็ค่อยๆพรั่งพรูออกมา ซึ่งจะเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าการที่ผมมาเดินอยู่ในสนามหญ้ามาไลฟ์ในสนามหญ้าเนี่ย สมมุติว่าเป็น new norm นะฮะสมมุติว่าเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ สิ่งแวดล้อมใหม่ มันก็กระตุ้นทำให้เกิดความคิดใหม่ๆที่ต่างไปจากเดิมได้เหมือนกันนะมันทำให้เกิดเราได้มุมมองใหม่ๆนะฮะในการไลฟ์ในการเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ดังนั้นก็เรียกว่า <laughs> เอาตัวรอดได้ไปตอนหนึ่งนะครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่า ถ้าคุยแล้วแบบว่าไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะก็คงจะขอสารภาพกับพวกเราทุกคนนะฮะแล้วบอกว่าเอาละวันนี้แบบวันนี้เดี้ยงจริงๆวันนี้แป๊กจริงๆนะฮะวันนี้บอดจริงๆนะขออนุญาตล่ำลากันแต่เพียงเท่านั้นก็แล้วกันแต่ปรากฏว่า New Norm ทำให้เกิด New Environment ทำให้เกิด New Thinking นะครับแล้วก็ ทำให้ไลฟ์จนจบได้นะครับก็ขออนุญาตฝากไว้นะครับสำหรับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ไม่ ทวนอีกครั้งนึงนะฮะซ้ำไปซ้ำมาอยู่เนี่ยนะครับ อย่าเผลอซึ่งเผลอเนี่ยเผลอง่ายเราคงรู้อยู่แล้วล่ะแต่เรามักจะเผลอ เอาความคิดของ